กราบเรียน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น คณะผู้บริหาร และสวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน สำนักงานเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัด ขอนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ ดำเนินการจัดทำทะเบียนคุมเลขครุภัณฑ์สำนักงานเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ได้รับมาใหม่จำนวน สิบ รายการดำเนินการจัดกิจกรรม ห้า ส ของสำนักงานเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น จัดโครงการอบรมและศึกษาดูงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพบุคลากร และกระบวนการเรียนรู้ตามศาสตร์พระราชา สู่การปฏิบัติที่ยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สี่ ถึง เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ จังหวัดสมุทรสงคราม และจังหวัดกาญจนบุรีส่งเอกสารและแจ้งเวียน ประกาศสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เรื่อง เรียกประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น สมัยประชุมวิสามัญ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมัยที่สอง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม ถึงวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น และส่วนราชการภายในองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นติดประกาศสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เรื่อง เรียกประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น สมัยประชุมวิสามัญ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมัยที่สอง ข้าราชการและพนักงาน สังกัดสำนักงานเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัด จำนวน หก ราย เข้าร่วมฝึกอบรมหลักสูตร โครงการจ่ายขาดเงินสะสม เงินทุนสำรอง เงินสะสม และการจัดทำร่างข้อบัญญัติเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของผู้บริหารท้องถิ่น และกระบวนการพิจารณาให้ความเห็นชอบ ร่างข้อบัญญัติ เทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสภาท้องถิ่น ให้เป็นไปตามระเบียบ และหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้อง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมนภาลัย จังหวัดอุดรธานีจัดประชุมหารือโครงการจัดอบรมสัมมนาทางวิชาการ ทิศทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไทยในอนาคต ซึ่งผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย คณะผู้บริหาร หัวหน้าฝ่ายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร องค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ และเจ้าหน้าที่จากสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย ได้เข้าร่วมประชุมหารือในการจัดอบรมโครงการสัมมนาเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมชั้นสอง องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น และโครงการดังกล่าวจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่น สำนักงานเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัด ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ